กำลังบอกวิธีการทำงานของรถตัดหญ้าให้น้องเขานะคะ อันนี้น้องเขากำลังลองขับอยู่นะคะ
เฮ้ยไม่ต้องนะ ลงเดียวอย่างเดียว ลองดู ลองดู มันครับ
โอเคค่ะ ขายพันธุ์ด้วยนะคะ ของเจดี เดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้หลังวิดีโอนี้นะคะ
ขายพันหญ้า
อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
คนก็มี
ว้าวหญ้าสวย หญ้าสวยเนาะ สวยกริบเลย หญ้าสวยจังเลย
เอายัง
เอาอีกเปล่า
เอาเลย
ธงยกตอหญ้าให้ดู นี่ค่ะ ตอหญ้ามันจะพอดี เห็นไหมคะ ประมาณ 3 นิ้วหรือ 2 นิ้วจากพื้นดินค่ะ โอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยแล้วมันจะแตกขึ้นอย่างดีเลย
ส่งงานเรียบร้อยแล้วจ้า
มันจะเท่ากันหมดแล้วเนาะครับผม